ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนาแล่นผ่าน จักรยานสามล้อมอไซค์ สวนยายสินไม่ไกลไม่ไกล ถ้านั่งรถไฟก็ต้องต่อรถยนต์ ตื่นเช้าหุงหา
สวัสดีค่ะนี่ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเนาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ
อาหาร ออกทำงานตามท้องไร่นา
เกษตรทั่วทิพย์ทั่วแดน
จับจอ
มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามา
บ จับเสียม
ป่าข้าวโพด มาหักข้าวโพด
ขุด ปู
มาเบิ่งข้าวโพดเพราะวัดเรากำลังพอหัก
หาปลา ปลูกผัก
กำลังสิแก่เนาะค่ะเนาะ
ถอนหญ้า
มื้อนี้ก็มี
สืบทอด ทำสวนทำนา
คนมาสั่งเรา
ทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
เราก็ปลูกอีกรุ่นที่ รุ่นสองรุ่นสามแล้วล่ะจ้ะนี่ ปลูกไปเรื่อยๆ
ทำการ
เป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้
เกษ
เราก็สิสับด้วยแตงไทยเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ
ตร นานมา
เราก็สิปลูกแตงไทยใส่นำ
แอดเสรี
ข้างล่างสิเป็นบักแตงไทยแตงจริงบ้านเฮานี่แหละค่ะ
ผู้สืบทอดเจตนา
ก็สิปลูกข้าวโพดไว้
ช่วยแม่ทำนา
ปลูกแตงไทยไปนำเดี๋ยวนี้กำลังสิเป็นหมากจ้ะแตงไทยกำลังสิเป็นหน่วย
รักษาพื้นแผ่นดิน แผ่นดิน แอดเสรี
กำลังออกดอก
เป็นคน
เริ่มเป็นหน่วยแล้วล่ะจ้ะนี่นี่เห็นหน่วยแล้ว
ภูมิลำเนา
ใกล้สิพอตำสุมแล้วนี่
อีสานบ้านเฮา
แต่บ่ทันได้ดกดอก
ดินแดนดินดอนขอนแก่น
แล้วก็ปลูกไปนำปลูกบักแตงไทย ผักฟางไปพร้อม พอข้าวโพดเบิดแล้วก็กินบักแตงต่อ
ครอบครัวเล็ ก ทำการเกษตรทำนา
กำลังพอหักหลาย
สืบทอดเจต
บางช่วงหนึ่งก็เขาก็
นา
สิเริ่มเป็นดอกเนาะค่ะเนาะ
แบ่งปันรักษาพื้นดินบ้านเฮา
มื้อนี้ก็มีลูกค้าสั่งเราอีกสองสามคน
สืบทอดเจตนา
เราก็เลยสิมาหักไปให้เพิ่น
ทำไร่ทำนา บนพื้นแผ่นดินบ้านเกิด
พุ่มบักแตงเราก็งามล่ะ มองได้ข้าวโพดที่ที่ก็บ่ขึ้น มันที่หลายมันก็บ่ค่อยเห็นนั่น มันก็บ่ค่อยงามเนาะค่ะเนาะ พุ่มบ่ใหญ่ โอ้สิพาไปเบิ่งพ่อวัดเราเก็บอยู่มุมทางพุ่น
แอดเส รี ผู้สืบทอดเจตนา
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวโพดเด้อ
ช่วยแม่ทำนา
ผักกะใหญ่จ้ะ
รักษาพื้นแผ่นดิน
ผักบักใหญ่เลยพี่น้อง
แผ่นดิน แอดเสรี เป็นคนภูมิลำเนา
ผักใหญ่
อีสานบ้านเฮา ดินแดนดินดอนขอนแก่น ทำไรทำนา บนพื้นแผ่นดินบ้านเกิด ชมสวนยายสิน
ส้มพ่อกีเอาไปกีแกะกินเล่น
กับแอดเสรีคันรี
ผู้เฒ่าเนาะ ผู้ลางคนก็กินกับข้าวพะนะ
กับแอ ดเสรี คันรี
แก่หลายแล้วล่ะค่ะพี่น้อง พ่อต้มพ่อต้มดีๆ ป้ายางไปเบิ่งพ่อวัดเราทางพู้น กำลังหักกวะกวะกวะอยู่ สิพามาเบิ่งพ่อวัดเราหัก จังได้ได้หลายไป ได้จักได้จักจุแล้ว <laughs> สองแปดสองจุแล้วติ โอ้เป็น เป็นเป็นนายดีบ่
ให้อยู่ด้วยล่ะ
โอ้ได้หลายแล้วเนาะข้าวเดียวนี่
อืม
ป้าด
เอาตามลูกค้าสั่ง
เอาตามลูกค้าสั่ง ลูกค้าผู้ลางคนมักอ่อน ผู้ลางคนมักแก่ติ
คนมาก่อนผู้คนมาแก่
อยู่มุมทั้งนั้นเด้ไปเอาไป
เฮ้ย
มุมสุดทั้งนั้น
มา
ฟักฟักแก่ตัวฟักแก่คักเลย
แก่แล้วนี่ซึ่งยิ่งยัง
เออก็นั่นแหละมันก็อยู่หวังวุ่นแล้วมันสิแก่ได้ก่อนนี่ โอ้เป็นตะมันอยู่เด้เนาะปลูกข้าวเดียวก็ได้ขาย ปลูกข้าวเดียวก็ได้ขายประวัติแล้วว่ะ ปลูกข้าวโพดได้ขายไว้
ให้ถูกให้ก่อน
ขายขายได้ขายไว้ก่อน
ให้ก็พูดอยู่
<laughs> ไปพาตามไปเบิ่งแล้วเราสิไปเก็บมุมนั่นนะแล้วว่ะ ถั่วดินมันขายดีแต่ว่ามันก็นั่นมันก็บ่ได้ขายง่ายคือบักข้าวโพดนั่นบ่
นะ
โอ้ ห้อยหักแล้วต้นไหม ติ อาสันกลับมาทางเก่าก็ได้ พาเพิ่น เก็บผักหอมสีม่วงแล้ว อู้น โอ้ฝักใหญ่มาทางนี้เนาะมันห่าง นี่มองพอวัดแล้วปลูกแล้ว เห็ดฝักใหญ่ หนูก็มักคัก ตามพอวัดไปดู <laughs> ตามไปดู โอ้แกไว้เนาะ แล้วเดียวก็ได้ขาย
เออไม่เห็น
เท่าเดียวก็ได้ขายไหมพอวัดเนาะปลูกข้าวโพดไหม เป็นแต่มันก็ก็เฮาใส่มันอยู่เด้เนาะ
ไอ้พออยู่แต่มันบ่ได้ขายเนา
ข้างปอก เออมันเน่า ผลดีก็เน่า ผลดีเน่า โอ้ แต่มันไม่ต้องปอกออกดอกอ่องสันละมันค่อยงามลูกค้าจังมัก
ยังส่งหนา
<laughs> เออมันจังค่อยฝักใหญ่ <laughs>
ว้าวมันส่งหน่อย
อันเอาออกแล้วมันบ่งามมันแต่ว่าบ่อ้วนผักบ่อ้วน <laughs> ลูกค้าบ่มักลูกค้ามัก ใหญ่ๆแม่นมีเปียกห่มก็สร้างลูกค้ามักสิล่ะฟักสิล่ะฟักลูกค้ามัก <laughs> ตามใจลูกค้าลูกค้ามักฟักใหญ่เฮาก็บ่ต้องปอกเปียกออก <laughs> มีแต่ใดเอาไว้เบิด <laughs> มื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยแงะแงะซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาไว้มื้อหน้า ยายสินก็สิพามาเก็บข้าวโพดใหม่กับพ่อวัด มื้อนี้ ก็เอาซ้ำนี้ก่อน ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ